We wish Teacher Mamiao good health, lots of wealth, a long and stay with us for a long time. We promise to be a good children. I will take care for the little ones. And finally, we wish Teacher Mamiao so very happy. 祝福妈喵老师身体健康，财源广进，长命百岁，长命富贵。我们保证有这个还会喜。我会做个小家哈妹，谢谢。
Teacher มะเหมียวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนอนอยู่บนนอนอยู่บนกองเงินกองทองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ มีความสุขในชีวิตประสบความสำเร็จทุกด้าน ผ่านเรื่องแย่ๆมาให้ได้ สาธุ
ไปเอาคำพูดนี้มาจากไหน
คิดเองตอนนั่งสมาธิครับ
คะมีคนบอกแล้วว่าคุณต้องออกมาอวยพรใช่ไหม แล้วก็เลยนั่งสมาธิคิดเอา
ครับ
ก็เลยนั่งสมาธิคิดเอาขอบคุณค่ะ